สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาทำ Ice Bucket นะครับต้องบอกก่อนว่าวัตถุประสงค์ของคลิปนี้เนี่ยไม่ได้ทำเพื่อบริจาค ช่วยการกุศลหรือว่าช่วยผู้ป่วยในเรื่องของโรคกล้ามเนื้อนะฮะแต่ว่าเราจะมาทำเพื่อช่วยรักน้ำรักปลาเดี๋ยวมาดูนะครับว่าก่อนเรามีอะไรบ้าง ก็จะมีน้ำเปล่าที่เราซื้อไว้นะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวเราใส่น้ำแข็งก่อนนะครับ ตกครับตกครับ นี่นะฮะ น้ำแข็งนะครับ แล้วก็น้ำเปล่าครับน้ำที่กินได้นะฮะ อย่างที่บอกนะครับว่าวัตถุประสงค์เราไม่ได้เพื่อการกุศลหรือว่าเพื่อช่วยสมทบทุนบริจาคให้ใครนะฮะแต่ว่ามาช่วยรักน้ำรักโลกนะครับ มาดูกันว่าสิ่งที่เราจะท้าคุณเนี่ยคืออะไรบ้างนะครับ สิ่งที่เราจะท้าคุณเนี่ยก็คือทำยังไงก็ได้ให้ใช้ประโยชน์จากน้ำให้มากที่สุดนะครับ งั้นเราจะขอท้าเพื่อนๆดังต่อไปนี้นะครับ ก็คือ คนที่หนึ่งนะครับมะนาวนะครับมะนาวดอกสุพรรณบางบัวทองนะครับ คนที่สองก็คือสุกี้สุกัญญาดอกสระบุรีนะครับ แล้วก็คนที่สามนะครับ นิวกุลวัฒน์สมตระกูลนะครับอยู่ชลบุรี แล้วก็คนที่สี่นี้เป็นไอดอลของผมเองนะครับ เป็นเซเลบนิดนึงนะครับ ก็คือคุณบี้เดอะสตาร์คุณบี้เดอะสกาคุณบี้เดอะสกาเนี่ยเป็นไอดอลที่ผมเห็นไอเดียคลิปเขาต่างๆแล้วรู้สึกว่า happy ได้นะครับ ก็อยากจะให้มันกันโดยการใช้ไอเดียจากการใช้น้ำเนี่ยให้เกิดคุณค่าสูงสุดงั้นเดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าไอเดียจากเราเนี่ยใช้น้ำให้เกิดประโยชน์ยังไง ภารกิจแรกเราจะ รดน้ำต้นไม้ครับ รดต้นใหญ่ๆไหมครับ รดต้นใหญ่ๆไม่ต้องรดนะครับเพราะว่าเขามีคนรดให้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราจะรดก็คือต้นนี้นะครับ นี่ครับ ดูดีๆนะครับ
นั่นมันต้นปลอม
อันนี้ต้นปลอมใช่ไหมครับอ่ะ น้ำที่เราจะใช้ก็คือน้ำต้นนี้ครับ เห็นไหมฮะก็เห็นไหมครับ นี่นะครับ เห็นเปล่า โอเคครับกำลังจะบอกว่าต้นหญ้าที่บางคนเนี่ยอาจจะมองข้ามไปเนี่ยมันอาจจะเป็นต้นหญ้าต้นเล็กๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเปรียบเสมือนคนเนี่ย มันก็เป็นคนที่เพิ่งเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆฉะนั้นแล้วกว่าต้นไม้ต้นนี้มันจะโตได้เนี่ยมันก็ต้องอาศัยประสบการณ์และสิ่งแวดล้อมเข้ามาปลูกฝังมันอีกไม่นานมันก็จะโตนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่จะใช้ไอเดียในการผลิตความคิดต่อๆไปนะครับโอเค อันนี้ภารกิจแรกเดี๋ยวเราไปดูภารกิจที่2ครับสำหรับการใช้น้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ แถวๆนี้เนี่ย จะเห็นว่าพี่วินมอเตอร์ไซค์นะครับพี่วินมอเตอร์ไซค์แล้วก็คุณป้าแม่ค้าเนี่ยทำงานหน้าดำหน้าแดงนะครับ แล้วก็ไปเสิร์ฟน้ำให้เขาหายเหนื่อยกันนะครับ ตามมาครับ เดี๋ยวมีน้ำเฮโบบอยมาเสิร์ฟนะครับผม เราก็จะเติมน้ำพี่วินนะครับวันนี้ทำงานเหนื่อยไหมครับวันนี้ครับ
เหนื่อยครับ
ร้อนมาทั้งวันใช่ไหมฮะ
นี่น้ำอะไรเนี่ยพี่
น้ำเฮโบบอยครับ
กินแล้วหวานป่ะ
หวานนี่ครับ เป็นไงบ้างครับชื่นใจไหมครับ
ชื่นใจครับ
ชื่นใจนะ โอเค
ได้ครับได้ครับกินด้วยครับ
เอาอีกไหมครับอีกไหมครับ
ชิมฟรีชิมฟรี
ชิมฟรีครับมาเลยครับ
ขอด้วยครับพี่
เอาแก้วมาเลยค่ะ
ไม่มีแก้วครับผมก็แต่ใส่มือผมเลยผมซดเอาได้ครับ
เดี๋ยวนะครับ
นี่เปิดแฟลชให้ผมด้วยนะผมดำ
อ๋อ ตอนนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปอีกที่หนึ่งก่อนนะครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับผม
ครับผมครับดีครับเล่นไหนอ่ะมาใหม่นะครับ
มาตามมาครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะ เย็นชื่นใจไหม
เย็นชื่นใจไหมคะ
เย็นชื่นใจสุดยอดสุดยอด
โปรโมทร้านนะครับชื่อร้านอะไรนะครับ
ร้านเอมมี่แฟชั่นช็อปนะคะ
โอเคครับ
MRT บางซื่อมาได้เลยมาอุดหนุนได้เลย
โอเคโอเค น้องๆร้านพวงมาลัยครับร้านพวงมาลัยครับเดี๋ยวเรามีน้ำมาเสิร์ฟนะครับ เป็นไงบ้าง
เอาพวกนี้
หวานหรือจืดครับ
รสจืด
โอเค โอเค
ลองชิมดิ
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปลองชิมดูก่อน
ชิมก่อนลูกชิมก่อนลูก
ชิมแล้วก็ถ่ายรูปเร็ว ถ่ายรูปแซ่บไหม
แซ่บไหมแซ่บไหม ตอนนี้นะครับน้ำเรายังเหลือในกระติกอยู่ก้นกระติกนะครับแล้วก็ยังเหลือน้ำอีก1ขวดนะครับ เปิดก่อนนะครับเอางี้เอาเรื่องของกราฟฟิตี้เข้ามาเกี่ยวข้องบ้างเลยกันเนาะ ตอนนี้นะครับ สีสเปรย์นะฮะ เราสังเกตได้ไงว่าถ้าเกิดว่า writer คนไหนเนี่ยเขาเอาสีสเปรย์เนี่ยเข้าไปแช่ในถังน้ำแข็งเนี่ยก็เพื่อที่จะทำให้การพ่นสีสเปรย์เนี่ยได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะแรงอัดแล้วก็เนื้อสีของมันเนี่ยจะจับตัวข้างในกระป๋องได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้คือ mission หรือว่าภารกิจที่3แต่นี้วันนี้เนี่ยน้ำยังเหลืออยู่เต็มกระติกเลยใช่ไหมครับเราจะทำยังไงให้กระติกนี้เนี่ยน้ำในกระติกนี้เนี่ยใช้ประโยชน์สูงสุด คิดออกแล้วครับ มานะครับ สำหรับภารกิจของการใช้น้ำในกระติกนะครับภารกิจสุดท้ายของการใช้น้ำในกระติกที่อย่างคุ้มค่าที่สุดนะครับก็คือภารกิจการทำความสะอาดเก้าอี้ของชานชาลาแห่งนี้นะครับทำไมต้องเป็นชานชาลาแห่งนี้ก็เพราะว่าผมเนี่ยจะต้องขึ้นรถเมล์รอรถเมล์ตัวนี้ทุกเช้านะครับทุกเช้าแล้วก็ตอนเย็นกลับบ้านตรงนี้นะฮะฉะนั้นแล้วผมจะต้องมานั่งตรงนี้ทุกวันเหมือนกันเราจะใช้น้ำเนี้ยทำความสะอาดเก้าอี้นี้ทั้งหมดเลยโอเคไหมครับงั้นเดี๋ยวไปกันเลยนะครับ แต่ทีนี้ครับ น้ำที่เราใช้เนี่ย มันเหลือแล้วครับแล้วตอนนี้ก็ดึกมากแล้วครับ เราจะกลับบ้านแล้วอย่างนั้นเราเอาน้ำเนี้ยไปรดน้ำต้นไม้กันดีกว่าครับมาครับ โอเคครับ จากคลิปนี้นะครับก็กำลังบอกว่า เราต้องช่วยกันรักษาทรัพยากรน้ำนะครับรักน้ำรักปลา รักกันนะครับอย่าลืมนะครับว่าเราท้าใครไปบ้างขอทวนอีกรอบนะฮะคนที่หนึ่งครับมะนาวนะฮะมะนาวบางบัวทองสุพรรณนะครับคนที่สองก็คือสุกี้สุกัญญาสระบุรีนะครับและคนที่สามคือนิวกุลธวัฒน์นะครับสมตระกูลอยู่ชลบุรีนะฮะแล้วก็คนที่สี่ฮะไอดอลของผมครับคือบี้เดอะสการครับยังไงเรามาใช้ไอเดีย ที่มีนะฮะเรามาสร้างสรรค์ประโยชน์ให้น้ำเนี่ยมันมีคุณค่ามากที่สุดนะครับแล้วก็ อย่าเก็บไอเดียไว้ในสมองอย่างเดียวครับผลิตความคิดออกมาครับแล้วเรามาแชร์กันต่อเรื่อยๆครับ ไว้เจอกันครับ